ให้เตอ ให้ประพฤติปฏิบัติให้ลดละความโลภความโกรธความหลง เพื่อ ลดละทุกข์ เพื่อพ้นทุกข์ ทุกข์ ทุกข์เพราะอะไรเพราะความทะยานอยากนี่ตัณหาคือความทะยานอยาก ถ้าเกิดตัณหาคราวใดก็เกิดทุกข์เมื่อนั้น อันว่า ถ้าอยากพ้นทุกข์ก็ละตัณหาความทะยานอยากนี่นะ อยากน้อยก็ทุกข์น้อยอยากหลายก็ทุกข์หลาย บ่อยากก็บ่ทุกข์ อันว่าเนี่ยหันถ้าเราละได้ละความทุกข์ก็จะไม่มีเปรียบเหมือนเราดับไฟจนสิ้นแล้วความร้อนก็จะไม่มีอันนี้ ละตัณหาได้คือความทะยานอยาก นี่สมุทัยเหตุให้เกิดทุกข์ตัวตัณหาอัน สมุทัยแปลว่าเหตุให้เกิดทุกข์ เมื่อพบว่ามนุษย์ เต็มไปด้วยความทุกข์แล้ว ทรงคิดต่อไปว่าอะไรเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ ความจริงข้อที่สองก็ได้ปรากฏขึ้นว่าเหตุที่ทำให้เกิดทุกข์หรือสมุทัยนั้นได้แก่ตัณหาคือความทะยานอยาก ถ้าเกิดตัณหาคราวใดก็เกิดทุกข์เมื่อนั้น จึงเรียกตัณหาว่าทุกขสมุทัยให้เกิดทุกข์ อันเป็นความจริงข้อที่สองตัณหานี้ยังมีอยู่เพียงใด ทุกข์ที่เป็นผลก็ยังมีอยู่เพียงนั้นตัณหานี้เราจึงควรรู้เห็นแล้วละเว้นเสีย ตัณหามีอยู่สามประการคือกามตัณหาความทะยานอยากในสิ่งที่พอใจรักใคร่สองภวตัณหาความอยากเป็นโน่นเป็นนี่สามวิภวตัณหาความไม่อยากเป็นโน่นเป็นนี่ ตัณหาเกิดขึ้นที่ไหนตัณหาตั้งอยู่ที่ไหน ที่ใดที่รักชอบของมนุษย์ ตัณหาเกิดขึ้นตรงนั้นและตั้งอยู่ที่นั้น คือที่ตาหูจมูกลิ้นกายใจรูปเสียงกลิ่นรสโผฏฐัพพะและธรรมารมณ์เป็นที่รักที่ชอบของมนุษย์ตัณหาเกิดขึ้นตรงนี้และตั้งอยู่ตรงนี้เกิดที่ปิยรูปสาตารูป ความทะยานอยากเด้ออันอยากพ้นทุกข์ค่ะ อย่ามีตัณหาเกิดขึ้นอยากให้ก็ทุกข์หลายอยากน้อยก็ทุกข์น้อยเด้อ ละ สิ่งที่พอใจและไม่พอใจในโลกนี้ อย่าไปยินดีร้ายกับมันเด้อ ไอ้ว่าเป็นมันไม่เที่ยงมันไม่ จีรังยั่งยืนมีความแปรปรวนไปเป็นธรรมดาอันนี้เด้อ